สนับสนุนโดยกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร สวัสดีครับ ถึงเวลาของ ICT Genius ไนน์ นายอัจฉริยะครับ กับผมหนุ่ยพงศ์สุรันพฤกษ์ในคลุกวงข่าว Modern Night ที วี ใครไปงานไทเบก สองพันสิบสาม มาแล้วบ้างครับ ดีจริง ๆ นะครับ แล้วก็อยากให้ทุกคนได้มีส่วนร่วมกับงานนี้ด้วย ยังไงยังมีเสาร์อาทิตย์นะครับ ไปสนุกกันได้ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์วันนี้ผมเล่าเรื่องสนุกอีกเรื่องครับ เป็นการต่อยอดครั้งสำคัญของ Microsoft Kinect ครับ คุณผู้ชมครับ ถ้าพูดถึงอุปกรณ์ต่อพ่วงเครื่องเกมที่สามารถต่อยอดทางการพัฒนานะครับได้มากที่สุดเท่าที่มวลมนุษยชาติเคยเห็น ผมยกให้ตัวนี้เลยฟับ Microsoft Kinect ครับอื้อหือออกมาตั้งแต่ปลายปี สองพันสิบ นะครับ แต่ Microsoft เนี่ยก็หวังใจว่าจะให้นักพัฒนาทั้งโลกเลยนะครับ หยิบเอาความสามารถของกล้องตัวนี้เนี่ยไปเขียนโปรแกรมเพิ่ม เพื่อทำให้มันควบคุมอย่างอื่นได้อีกนะครับ ล่าสุดครับ ศูนย์วิจัยแห่ง Microsoft Asia ก็ไปร่วมกับ Chinese Academy of Science Institute of Computing Technology นะครับ เขียนโปรแกรมต่อยอดขึ้นมาอีกครับ เรียกว่า ทรี ดี Trajectory Matching ความหมายคือเมื่อเราแสดงท่าทางเป็นภาษาใบ้เข้าไป มันจะแปลเป็นคำศัพท์ครับ โอ้โห ไม่น่าเชื่อ มี สอง โหมดด้วยกันนะครับ โหมดแรกเรียกว่า translation mode ความหมายคือใส่คำใบ้เข้าไปนะครับ ภาษาใบ้อะไรก็แล้วแต่ มันจะแปลเป็นคำศัพท์ออกมา แล้วก็อีกโหมดหนึ่งเขาเรียกว่า communication mode อันนี้จะเป็นอวตารเป็นตัวละครขึ้นมา เราก็ใช้ภาษาใบ้เนี่ยคุยกับมันได้ ถึงแม้จะยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นความหวังที่จะทำให้ในอนาคต คนปกติสามารถที่จะสื่อสารกับผู้พิการทางการได้ยินได้อย่างเต็มที่ทีเดียวครับ Appsolutely แอปดีๆ ฟรีแน่นอน โดย ที โอ ที บริษัท ที โอ ที จำกัดมหาชน วันนี้นายอัจฉริยะมีแอปสำหรับคนที่ชื่นชอบการสะสมเริ่มที่แอปแรกชื่อ Eataly ที่นอกจากจะช่วยแนะนำร้านและเก็บแต้มแล้ว แอปนี้ยังเป็นเหมือนโซเชียลเกมให้เราเก็บ point ทันทีที่เราแนะนำร้านอาหาร เมื่อสะสมจนครบก็สามารถนำไปแลกได้เลย โหลดฟรีเฉพาะ iOS ส่วนฝั่งสาวก Android ก็มีแอปจาก Samsung อย่าง Galaxy Social Plus แอปที่จะมาเอาใจเหล่าสาวกโซเชียลมีเดียทั้งหลาย ให้คุณสะสมแต้มชิลๆผ่านการเล่น Facebook ธรรมดาธรรมดา ทั้งการโพสต์ก็ได้แต้ม ไลค์ก็ได้แต้ม หรือคอมเมนต์และแชร์ status ต่างๆ บน Facebook ผ่านแอปนี้ก็จะได้แต้มพิเศษนำไปใช้แลกรับรางวัลต่างๆใน Marketplace ทั้งสินค้าและสิทธิพิเศษฟรีๆ จากร้านค้าชั้นนำมากมาย หรือรุ้นรับรางวัลพิเศษ เช่นบัตรที่พักโรงแรมหรูที่สำคัญแอปนี้ใช้งานลื่นไหลดีเหมือนแอปของ Facebook เองเลยทีเดียว โหลดฟรีบนระบบปฏิบัติการ Android สิทธิพิเศษนี้มีเฉพาะผู้ใช้งานมือถือ Samsung ตระกูล Galaxy เท่านั้น ICT Smart News โดย Cat Telecom กสทโทรคมนาคมจำกัดมหาชน เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมา นาวาอากาศเอกอนุดิษฐ์นาครทรรพ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ได้ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีลงนามความร่วมมือ เพื่อการสนับสนุนการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ ในบทบาทของการยกระดับการกำกับดูแลตนเอง ด้านเนื้อหาบนสื่อออนไลน์ ระหว่าง แปด องค์กรที่เกี่ยวข้อง ได้แก่ สำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ องค์การมหาชน หรือ สพทอ มูลนิธิอินเทอร์เน็ตร่วมพัฒนาไทย สมาคมความมั่นคงปลอดภัยระบบสารสนเทศ สมาคม Thailand พี เค ไอ สมาคมผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตไทย Google eBay International เอ จี และสมาคมผู้ประกอบการพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ไทย ณ โรงแรม Intercontinental กรุงเทพ โดยสพทอ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกันจัดขึ้น เพื่อสร้างความเชื่อมั่นในการใช้อินเทอร์เน็ตสำหรับการทำธุรกรรมออนไลน์ทุกรูปแบบ ให้เกิดความมั่นคงปลอดภัย และเพื่อให้ผู้ใช้งานได้ใช้เนื้อหาบนสื่อออนไลน์อย่างเหมาะสม รวมไปถึงสนับสนุนและส่งเสริมการวิจัยและพัฒนาด้านสิทธิมนุษยชน ความมั่นคงปลอดภัยของเทคโนโลยีสารสนเทศ การจัดทำแนวทางกำกับดูแลตนเองของผู้ให้บริการ รวมไปถึงสนับสนุนและส่งเสริมการวิจัยและพัฒนาด้านสิทธิมนุษยชน หรือ Human Rights ความมั่นคงปลอดภัยของเทคโนโลยีสารสนเทศ ที่เรียกว่า Information Technology Security การจัดทำแนวทางกำกับดูแลตนเองของผู้ให้บริการที่เรียกว่า Self Regulation และการสนับสนุนการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อการเสริมสร้างภาพลักษณ์เอกลักษณ์ของชาติอีกด้วย สวัสดีครับ